สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตีสิบเดย์ครับบ่าย3ช่อง3เจอกันนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะเป็นเพื่อนของพิธีกรข้างๆผมคนนี้ฮะเรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นบุกเบิกของช่อง3เลยทีเดียวแต่ว่าจู่ๆเธอก็หายไปจากวงการซะงั้น
ถูกต้องค่ะคุณอาแต่แม่พอพูดถึงเรื่องรุ่นบุกเบิกเนี่ย รู้สึกแบบว่าเหมือนเราแก่มากเลยอะ
ไม
ขออนุญาตเป็น่แบบว่าpower tree รุ่นแรกได้ไหมคะ
ได้
power tree รุ่นแรกเลยถูกต้องค่ะคุณอาขาเธอคนนี้หายจากวงการไปเป็น10 ปี
นานมาก
แต่การหายของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชีวิตของเขาแซงหน้าแพทไปหลายอย่างมาก
ฮะ
สามีดีเปย์หนักมากลูกก็นำเราไปถึง3 คนเรามี1เขามี4 เลย
มีสี่เลย
แล้วแบบเหมือนใช้เครื่องหยุดเวลาคุณอา
ทำไม
เขายังสวยสาวเป๊ะหุ่นทุกอย่างเป๊ะหมดเลย
เหลือเชื่อเป็นอย่างมากและการกลับมาคราวนี้ของเธอนะครับทำให้หลากหลายคนใฝ่ฝันอยากมีชีวิตอย่างเธอถ้าครูถามว่าโตไปอยากเป็นอะไรก็จะตอบคุณครูว่าอยากเป็นพลอย ชิดจันทร์ค่ะคุณครูนี่แล้วก็อันที่สองพลอย ชิดจันทร์ชีวิตดีจริงๆอยากเกิดเป็นพลอย ชิดจันทร์นะอันนี้ก็บอกเนี่ยฮะอาชีพในฝันพลอย ชิดจันทร์ไม่อยากเป็นพยาบาลแล้วแม่ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอสวยและรวยมากเพราะว่า เรื่องราวของชีวิตเธอนั้นน่าอิจฉาเป็นอย่างมากอยากรู้เรื่องราวของเธอแล้วใช่ไหมครับขอเชิญท่านพบกับพลอย ชิดจันทร์หงครับเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพลอยครับ
พี่พลอย
เชิญนั่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีอีกที
สวัสดีอีกครั้ง
ะ
เชิญ
นะคะ
น้องพลอย
ค่ะ
อย่างแรกคุณอามีคำถามตั้งแต่ในห้องแต่งตัว
ค่ะ
ว่า
คุณอาเข้าใจว่าเราสองคนอายุเท่ากัน
อ่าใกล้ๆกันแหละใกล้ๆกันล่ะ
พี่พลอย ปีนี้เท่าไหร่คะ
33ค่ะ
33 2 ปีคุณอา
พี่แพทก็ 35นิด
บวกเพิ่มไป
จริงเห
เดียว
ใช
รอ่
อืมก็รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่น Power Tree แบบเข้ามารุ่นแรกรุ่นแรกเมื่อก่อนคือทำงานกับพี่แพทตลอดใช่พี่
รุ่นแรก
ใช่ใช่
แพทก็ยังเหมือนเดิมจริงๆคือแบบไม่ใช่แค่น้องคุณพี่ก็สวยขึ้นพี่แพทก็ยังสวยเหมือนเดิมเหมือนกัน
คือเราเจอกันอย่าบอกว่าเหมือนเดิมเพราะถ้าคุณอาโชว์รูปนี้คือขอให้ไม่เหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
<laughs>
นะคะ
เออ
ย้อนกลับไปนะย้อนกลับโอ้กี่ปีเนี่ย
<laughs>
20 ปีค่ะ
20 ปีที่แล้วเรามาดูพลอย
อืม
ชิดจันทร์กับแพทณปภานะฮะ
<laughs>
นิตยสารดาราภาพยนตร์ฮะ
เออ
สมัยนี้ไม่มีแล้วนะ
ดูนะ โอ้โห
อ๋อ
นี่
คนไหนคือแพทย์นภาคุณคงดูไม่ยากกันนะคะ
<laughs> คงจะแยกออกนะฮะโอ้โหแบบว่าหน้าละอ่อนมากทั้งคู่
<laughs> หน้าละอ่อนนะ
นี่
ละอ่อนมากนะฮะ
คุณอาสมัยก่อน20 ปีนี่คือเซ็กซี่มากนะ
เซ็กซี่มากครับ
อ่าอันนั้นคือที่สุดแล้วเนาะ <laughs>
นี่คือเซ็กซี่มากนะ
ฮะเนี่ยโอ้โห
นี่อันนี้คือรวมเลย
อ
รวมเลย
อันนี้แหละค่ะคือ
ืม
Power Tree รุ่นแรกจริงๆ
นี่คือ
อืม
ทั้งหมด
กลุ่ม Power Tree
นี่ก็ Power Tree
นี่
Power Tree อัน
นะฮะ
ในความรู้สึกเรานะ
นี้ครบครบรุ่นเลยครบรุ่นเลย
คนที่ไม่เปลี่ยนเลยพี่ปอไม่เปลี่ยน
อ๋อ
แล้วก็พี่แพง ไม่เปลี่ยน
อืมใช่
แต่แพทย์และพภา เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> เป็นดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า
แซวตัวเองด้วยแซวตัวเองด้วย
ก็นั่นแหละสวยขึ้นสวยขึ้นก็คือโอเคแล้วตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ยังสวยอย่างเงี้ย
โอเคแล้วเนาะ
นี่นะหายไปไหนมา10 ปีพลอยใช่ไหมฮะ
จริงๆหนูก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็อาจจะแบบเราช่วงนั้นที่แบบไปสร้างครอบครัวมากกว่าก็เหมือนแบบอยู่เชียงใหม่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำธุรกิจที่บ้านแล้วก็พอหนูแบบท้องด้วยเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยมันก็วนอยู่กับการที่แบบ6ปี4คนอย่างเงี้ย
6 ปี 4
6ปีนั้น
6 ปี
คน
6ปีนั้นก็คือวนอยู่กับการมีลูกด้วยแล้วเราก็ทำงานที่บ้านด้วย
4 คน ชีวิตดูน่าอิจฉาแต่เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าชีวิตของเธอนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เดี๋ยวตะกี้แนะนำสกุลหงถูกต้องใช่ไหมฮะเป็นนามสกุลของสามีนะฮะสามีเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ชาว
จีนค่ะฮ่องกง
จีน
ฮ่องกง
ใช่ค่ะ
ฮ่องกงนะครับ
แต่หมายถึงว่า10 ปีที่ผ่านมาคือพลอยก็คือไม่รับละครเลย
ใช่ก็คืออาจจะหายไป
เรื่องสุดท้ายคือ
ในบทบาทของการเป็นนักแสดงรับละครเนี่ยเราไม่ได้เล่นเลย
ไม่เล่นเลยเรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายน่าจะเป็น
มนรักข้าวต้มมัด
เออมนต์รักข้าวต้มมัดนะ
ใช่ไหม
นั่นสุดท้ายไหม
เกือบเกือบแล้วนะก็ยังมีแม่ค้าขนมหวานอะไรอย่างนั้นนะก็น่าจะไล่ๆกันเจอพี่แพทเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นมนต์รักข้าวต้มมัดใช่ใช่เราเจอกันหลายเรื่องเนาะเออแต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้าย
สุดท้ายก็คือมนรักข้าวต้มมัด ใช่ เกือบเกือบสุดท้าย
เกือบเกือบสุดท้ายใช่
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจริงๆหลายๆคนน่าจะมีคำถามคุณอาอย่างหนึ่งในช่วงที่ย้อนกลับไปนั้นนะเกือบ20 ปี
อืม
พลอยกำลังมาเลย
อ
ตอนนั้นืน่ะพลอยกำลังมากำลังเป็นที่พูดถึงแล้วก็กำลังจะก้าวไปเป็นนางเอกแล้วอยู่ดีๆก็
ม อืม อืมอืมอืม
หยุด
อืม
แล้วหันตัวเองคือ ออกไปเลย
อืม
ตอนนั้นคือมันอะไรเกิดอะไรขึ้นเป็นคำถามที่พี่ก็อยากรู้ว่า
อืม
เราเลือกยังไงทำไมเราถึงเลือกแต่การเลือกครั้งนั้นน่ะวันนี้ที่พี่กลับมามองพลอยนะ เลือกถูกแล้ว แต่ถ้าวันนั้นน่ะคุณอาเรารู้สึกว่า เธ
ไม่น่าเลย
เสียดายอะไรเงี้ยใช่ไหม
จะรีบไปมีสามีทำไม
ใช่
เออ
กำลังพีคขึ้นไป
อืม
ใช
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืมอืมอื่มอืม อืม มันอาจจะเป็นช่วงแบบจังหวะชีวิตแล้วก็เหมือนจังหวะที่ พี่เคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะพร้อมแล้วแล้วเราอาจจะรู้สึกเออเราอยากจะทำงานเราอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือน
คุณเคนคือชื่อสามีนะฮะโอเคฮะ
ใช่ค่ะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาโอเคละเขาอยากให้เรามาแบบมาเป็นคู่ชีวิตมาแบบว่า มาเริ่มต้นกันมีครอบครัวมีลูกหรือแบบทำธุรกิจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบต้องชั่งใจแหละว่าเหมือนงานมันก็กำลังจะดีและเป็นงานที่เราชอบที่เรารักงานละครก็กำลังแบบเออช่องสามก็คือสัญญาเราก็ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็เหมือนก็ต้องชั่งใจตรงนั้นนิดนึงแต่ด้วยความที่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรา เออเราก็รักเขาด้วยแหละเรารักเขาแล้วเราก็คิดว่าถ้าเขายืนยันอย่างนั้นเราก็อ่ะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งวงการบันเทิงที่ทุกคนใฝ่ฝันและไม่ใช่ทุกคนอาจจะมีคนอยู่ไม่ถึง 1% ในสังคมนี้ที่จะทำตามฝันของตัวเองได้
อืม
แต่ว่าพลอย
ทิ้ง
ทำได้ทิ้งเลย
อืม
แต่อย่างที่ว่าทิ้งจุดสูงสุดอันหนึ่งไปสู่จุดสูงสุดอีกอันหนึ่ง
ที่สูงกว่า
ที่สูงกว่าด้วยเหลือเชื่อมาก ก็คือสามีแล้วลูกแล้วก็ไปมีอาชีพเป็นนักธุรกิจไปทำอะไรตอนนั้นธุรกิจ
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่บ้านพลอยสามีเขาทำเกี่ยวกับส่งออกอะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะลำไยอบแห้งที่ไปเริ่มทำแล้วก็ไปเปิดบริษัทแล้วก็เริ่มทำของเราอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้คือเขาเป็น partner กับทางคุณอาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เหมือนมาแยกทำของเราอีกบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มทำมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากแบบ ซื้อขายเฉยๆก็แบบเริ่มมีโรงงานมาอบของเราเองทำผลิตของเราเองอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีไร่ลำไยเองด้วยไหม
ใช่ก็มีสวนด้วย
มีสวนลำไยนะคุณอา
มีสวนก็คือ ปลูกด้วยมีสวนด้วยมีผลิตด้วยส่งออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีผลไม้สดเพิ่มด้วยตอนนี้ก็มีโรงงานที่จันทบุรีอะไรเงี้ยก็
เนี่ย
ค่อยๆขยายไปอะไรเงี้ย
เยอะแยะนี่ในนี้เขียนไว้มีอะไรมีกระเป๋าด้วยนะฮะแบรนด์กระเป๋า
อ๋อขายกระเป๋า
แบรนด์กระเป๋า
กระเป๋า Bling Bling Sister ค่ะ
อ๋อ
ก็นั่นแหละแบบเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วอะเจออะไรที่แบบเราทำได้แล้วเราชอบเนี่ยมี passion เราก็ทำเนี่ยค่ะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารก็มีตอนนี้กำลังจะเปิดคาเฟ่ที่เชียงใหม่ถ้าใครไปเชียงใหม่ต้องไปคาเฟ่หนู
และกำลังจะเปิดคาเฟ่
คาเฟ่
ชื่อคาเฟ่อะไร
ก็มีคาเฟ่ที่เชียงใหม่ร้านคริสค่ะ
ที่ไหนอ่ะ ร้านคริสแล้ว
ขายครัวซองด้วยอร่อยคือหลายคนอาจจะมองแต่มุมว่าแบบทุกอย่างมันดู success ดูประสบความสำเร็จแต่มุมที่มันแบบ ไม่โอเคเราเจอวิกฤตเจอเรื่องอย่างเงี้ยร้านอาหารก็ปิดไปก็มีคืออะไรที่แบบทำแล้วมันไม่ใช่มันไม่โอเคเราก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ที่มันเป็นอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ใช่เราก็ต้องหยุดก็ต้องโอเคขาดทุนไปหรืออะไรไปก็ต้อง เคลียร์คัดไปอะไรเงี้ยบางมุมมันก็ต้อง ปรับตัวเนาะค่ะ
เช่นอะไรพลอยครับเคยเจออะไรหนักๆไหม
คืออย่างใน สินค้ามีปัญหาบางทีเสียหายทีนึงก็เป็นล้านอย่างเงี้ยก็มี
โควิดที่ผ่านมาพลอยเจออะไรบ้างเพื่อให้คนอื่นที่กำลัง ท้อแท้กับชีวิตของตัวเองอันเนื่องมาจากโควิดและธุรกิจนะฮะ
ใช่ พลอยก็เจอเหมือนที่ทุกคนเจอแหละค่ะคือมันเป็นแบบมันกระทบไปทั้งโลกอะเนาะเศรษฐกิจโลกอย่างของพลอยช่วงนั้นในเดือนนั้นก็คือไม่มีส่งออกเลยจากปกติเราส่งออกเดือนนึงแบบหลายร้อยตู้อะไรเงี้ยเดือนนั้นก็คือเหลือแบบไม่ถึง50ตู้มันอาจจะไม่ได้แบบราบรื่นเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ได้ค้าขายดีเหมือนเมื่อก่อนค้าขายยากขึ้นค่าขนส่งแบบก็แพงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวเรื่องของธุรกิจส่งออก
ใช่เราก็เจอเราก็กระทบแต่คนอาจจะไม่เห็น
ไม่แต่คนไม่เห็นไงคุณอา คนไม่เห็นมุมนี้เพราะคนไม่เห็นคนไปเห็นมุม มุมอื่นก็เลยอยากจะมีอาชีพเป็นพลอยชิดจันทร์
พลอยชิดจันทร์อืม
อาชีพพลอย ชิดจันทร์เนี่ยมันเกิดจากอะไรพลอยคิดว่าทำไมคนอยากมาเป็นเรา
อืม
เพราะว่าก็อาจจะที่เขาดูในไลฟ์สไตล์บ้างบางทีเราไปพักผ่อนกับลูกๆกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะอะไรเงี้ยมันอาจจะมาจากคลิปนั้นด้วยที่ในช่อง
รถ
YouTube MommeChidjun อะไรเงี้ยรถที่เรามีการแบบ
สาม
ซื้อให้กันของขวัญอะไรเงี้ยค่ะคือราคาเราก็ผ่อนอยู่นะพี่แพทเราก็ผ่อนเราก็ไม่ใช่ว่าเราซื้อสดเลยอะไรเงี้ยแต่ในภาพที่เห็นว่าโอเคแบบซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยมันก็ดูมีมูลค่าอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆทุกวันนี้บ้านเราเราก็ผ่อนอยู่เราก็ยังผ่อนรถอยู่เราไม่ใช่แบบซื้อสดเลยอะไรอย่างนั้นน่ะ
ีซื้อให้กัน
บ้านนะ
ใช่
รถ
เห็นบอกว่าชี้อะไรก็ได้อย่างนั้น
อย่างเช่น
สามีก็จัดให้อะไรประมาณนี้บ้านเอ่ยคอนโดเอ่ยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ที่ไปหัวหินใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็โอ๊ยบ้านสวยจังอยากมีเป็นของตัวเอง
เอาไปเลยที่รัก
ถ้าเป็นเราก็คือ
พี่เคนบอก
เธอลองเช่าก่อนละกันนะสักหนึ่งคืน
<laughs> เออ
แต่อันนี้ก็คือพี่เคน ซื้อให้เลย
ไม่ตอนนั้นมันก็คือเหมือนเราจริงๆคือลูกๆด้วยนะคะเราแบบเหมือนเริ่มสอนลูกอะไรเงี้ยว่าให้เขาแบบดูว่าถ้ามีเงินแล้วแบบจะลงทุนยังไงจะอะไรวันนั้นน่ะคือเหมือนชิโน่คุยว่าแบบวันนี้ชิโน่จะซื้อบ้านอะไรเงี้ยคือเราชวนว่าเราจะพาเขาไปดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
เหมือนเราก็จริงๆคุยเล่นกันแต่จริงๆเราก็ต้องตัดสินใจอยู่แหละมันก็ไม่ใช่ว่า ซื้อก็ซื้อเหมือนซื้อง่ายๆซื้อผักซื้อปลาซื้ออะไรบางคนรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดูแบบซื้อง่ายจังอะไรเงี้ย
ดูซื้อง่าย
ดูง่าย
ใช่แต่คือเป็นบางครั้งบางอารมณ์มากกว่าแต่เราไม่ใช่เป็นอย่างนั้นทุกวันไงก็ไม่ใช่ว่าทุกวัน จะซื้อจะเปย์อะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่รู้อะคือทุกคนเขารู้สึกอย่างนั้นอะว่าอะไรที่พลอย ชิดจันทร์อยากได้สิ่งนั้นจะตกลงมาจากฟ้า
ใช่
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
มันลงมาทันที
แต่บางทีถ้ามันเป็นสิ่งเนี้ยพลอยก็เชื่อเรื่องความคิดนะเพราะเหมือนเราอ่ะเราจะคิดในมุมดีๆคิดในมุมบวกๆเงี้ยค่ะคืออย่างถ้าเราเจอปัญหาเราก็จะไม่ไปโฟกัสที่ปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องปัญหามันกลายเป็นเรื่องเล็กแล้วมันก็แก้ได้แล้วเราก็ยังแบบหมุนไปได้อย่างราบรื่นดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดไปแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ฟ้าประทานสิ่งบวกๆสิ่งดีๆหรือว่าเรื่องดีๆอื่นๆเข้ามาอีกอะไรเงี้ยอย่างพอเจอปัญหาเราไม่ไปแบบไม่ไปโฟกัสในเรื่องแย่ๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาจริงๆนะใช่
อืม แต่คนก็ไม่แบบไม่รู้ไงทุกคนก็เลยอยากจะเป็นอาชีพพลอย ชิดจันทร์จนวันหนึ่ง
อืม
น้องพลอยเลยทำ YouTube
อือหือ
ว่าเป็น one day อาชีพพลอย ชิดจันทร์ให้คนได้เห็น
อืม อ่า
ว่าจริงๆแล้วพลอย ชิดจันทร์น่ะ
อืม
อาชีพเนี้ยทำอะไรบ้าง
อืมอืมใช่ใช่
ทำอะไรบ้างคะพลอย
ทำอะไรครับ
ทำอะไรก็คือแบบ ก็เราก็ทำงานอย่างที่บอกค่ะบางคนอาจจะมองมุมว่าแบบพลอยอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆตั้งแต่เช้ามาเราก็ตื่นเช้าส่งลูกทำงานเข้าออฟฟิศบางทีเข้าเที่ยงอ่ะคือแทบไม่เคยได้กินตรงเวลาหรือแบบไม่ค่อยได้ทานข้าวด้วยซ้ำบางทีกินข้าวเที่ยงแบบบ่ายสองอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นชีวิตแบบเหมือนปกติเหมือนได้ fasting อ่ะเหมือนได้ fasting ไปในตัวแต่
เนาะ
อดอาหารไปด้วย
ว่าเราก็พยายามดูแลตัวเองแหละค่ะคือมันก็จะมีช่วงที่พลอยแบบ เหมือนบ้างานอ่ะเหมือนทำงานโหมงานมากๆเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะไม่ดีกับสุขภาพเหมือนกันเราก็พยายามแบ่งเวลาดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นแต่ในชีวิตพลอยก็คือจริงๆพลอยก็ทำงานไปด้วยไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนแบบ
เหมือนเป็นเลขาคุณเคนด้วย
เหมือนที่ทุกคนคิดไว้เออใช่ทุกอย่างเขาก็จะ
เขาก็จะให้เราโยนมา
โยนมาเราก็จะรับสายเมื่อก่อนพลอยก็คือโทรศัพท์2เครื่องแล้วก็เดี๋ยวคือเช้ามาก็จึ๊ดๆๆอย่างนี้ละ
นอกจากเป็นนักธุรกิจแล้วเป็นคุณแม่สาวสวยเนี่ยนะฮะแต่สายโหดนะ
อืม
นี่สายโหดเลยใช่ไหม
ก็จริงๆสามีโหด
โหดพี่เคนโหดกว่า
จริงๆพี่เคนอ่ะ โหดกว่าก็คือแต่ด้วยความแบบ เราก็ mood and tone ไปในเลี้ยงลูกไปในแนวเดียวกันแบบเหมือนคุยกันแล้วว่าเรา จะสอนเขาแบบนี้หรือเราจะเอาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็จะค่อนข้างแบบ
อืม
ค่อยๆพูดด้วยเหตุและผลหรือเข้าใจอยากให้ลูกแบบคุยกับเราได้เป็นเพื่อนเรามากกว่าแต่คุณพ่อนี่คือคำเดียวแบบคำไหนคำนั้นแบบโหด
อืม โหดเราเห็นแต่ละคลิปอะ
โหดจริงคือพ่อแบบคือแค่พ่อพูดปุ๊บลูกก็จะแบบ
ร้องไห้อะเคยเห็นน่ะ
ลูกก็รู้ละลูกก็ ก็จะนั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็จะโหดและแต่ว่าในแนวทางที่เราจะสอนเขาแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่ให้เขาได้เจอจริงๆอะไรเงี้ยบางทีเราบอกเราพูดเราอะไรเงี้ยเขาไม่เห็นภาพไงก็ต้องเอาไปเจอของจริงอะไรเงี้ยอย่างเรื่องแบบไม่ยอมบางทีคืออยู่บ้านแล้วมีอาหารมีอะไรวางเต็มเลยตั้งแต่มื้อเช้าก็กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบไม่ค่อยทานอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของอาหารหรือ
คุณพ่อดุ
ติดเล่นติดเล่น
ของที่เรามีอะไรเงี้ยติดเล่นแล้วก็แบบคือคุยกับคุณพ่อมานานแล้วว่าแบบพ่อบอกก็คือไม่กินก็ไม่ต้องกินเราให้เขาอดไปเลยแบบว่าไม่อยากกินใช่ไหมก็
ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินอะไรเงี้ยแต่แรกๆแม่ก็ยังจะแบบอุ้ยถ้าลูกไม่ได้กินลูกจะแบบจะอยู่ได้หรออะไรเงี้ยกลัวลูกไม่สบายกลัวลูกไม่อิ่มกลัวลูกไม่โตกลัวลูกไม่สูงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังแบบใจเราก็ยังไม่พร้อมแต่วันที่แบบโอเคใจพร้อมแล้วว่า
อืม
ไม่ได้ละไม่ไหวละต้องเอาไปสอนละอะไรเงี้ย
ก็คือเราพูดแล้วอะไรแล้ว
ใช่
ก็ยังเหมือนเดิม
ก็ยังไม่ดีขึ้น
อืม
อืม
วันนั้นก็เลยตัดสินใจกันเอาไปแบบ
ตัดสินใจนี่คือการตัดสินใจดัดนิสัยลูก
อ่า
นะฮะไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงินนะครับแต่ว่าเลี้ยงลูกด้วยเหตุและผลและความถูกต้อง
ให้เขาได้เจอสถานการณ์จริงได้เจอจริงๆว่าแบบถ้าไม่มีคือวันนั้นก็คือเอาไปที่ที่แบบ
ทำอย่างไร
ไม่มีไฟฟ้าด้วยกลางคืนคือไม่มีไฟเลยอยู่แบบ
ที่ไหนคะน้องพลอย
อยู่บนดอยที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะก็เอาไปขึ้นดอยกันแล้วก็แบบ
อืม
รับมาจากโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ไปถึงปุ๊บปกติที่บ้านจะมีซุปไก่มีอะไรเตรียมให้อย่างดีวันนี้ก็อ่ะเรามีแค่แตงกวากับแครอทอะไรเงี้ย
ฮะ
มีเอามาแค่สองอย่าง
แล้วทำไมต้องเป็นแตงกวากับแครอท
ก็คืออยากให้เขาทานผักเพราะบางทีไม่ยอมทานผัก
อ่
อืม
ด้วยแล้วเราก็คือถ้าเป็นอย่างอื่นมันก็จะแบบ
า
เขาก็ยังทานพอทานได้อะไรเงี้ยอันนี้คือแตงกวาแครอทนะถ้าไม่ทานก็ไม่มีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ท่านผู้ชมนึกภาพนะฮะลูก4คนนะฮะอายุเท่าไหร่นะฮะ
คนโต10ขวบ 10 8 7แล้วก็6ค่ะก็ไล่กันมา
10 ขวบ 8 เอาละฮะ10 ขวบไล่ลงมานะฮะ4คนพาขึ้นไปบนดอยมีอาหารอยู่2อย่างแตงกวาและแครอทเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ก็ทานได้แค่นั้นอย่างเงี้ยก็แต่ก็เปลี่ยนเมนูนะมีแบบว่ามีเอามาต้มซุปก่อนแล้วต้มมาลูกก็แบบมันเหมือนน้ำเปล่าคือมันไม่มีรสชาติแล้วมันไม่เหมือนซุปอร่อยอร่อยที่ปกติเตรียมไว้ให้กลับจากโรงเรียนทุกทีต้องมีซุปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กินอ่ะมัวเล่นแบบว่าวางไว้จนซุปเย็นอะไรเงี้ยเราก็เอาเหมือนให้เขารู้ว่าเนี่ยคือถ้ามีอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงมันกินได้ไหมคือซุปมันก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็กินไปเท่าที่มีอะไรเงี้ยค่ะแล้วมื้อเย็นวันนั้นก็แตงกวาแครอทแค่นั้นคือ
ทำอะไรอ่ะ
ก็
ทำอะไรกับมันหรือให้กินปุ๋ย
กินสดๆแล้วก็ลูกก็เอามาจิ้มเกลือเอามาจิ้มเกลือแล้วก็มีเอามาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
<laughs> ก็คือก็ให้อยู่อย่างนั้นไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
กี่วันขึ้นไปวันนั้นวันหนึ่ง
คือเย็นวันนั้นก็ทานมื้ออย่างนั้นไปเลยค่ะซึ่งกลางคืนก็ไม่ไหวแล้วกลางคืนก็ตื่นมาร้องไห้ตื่นมาร้องไห้หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเอาละ
ตั้งแต่คืนนั้นเลย
ซึ่งเราก็ไปด้วย
อืม
เราก็ไปด้วยเราก็อยู่ด้วย
คุณเคนกับน้องพลอยก็ไปแ
ใช่
อืม
ละอย่าบอกนะว่าเราก็กินเหมือนลูก
เราก็กินเหมือนลูกเราก็กินเหมือนลูกใช่
เพื่อแสดง
คุณเคนโอเคเหรอ
ใช่โอเคจริงๆพี่เคนอึดมากพี่เคนได้
เหรอ
ให้เห็นนี่คือวิธีการเลี้ยงลูกนะฮะเรามี VTR ให้ดูลองดูนะฮะว่าวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้นะครับว่าถ้าอยู่บ้านแล้วมันยังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีขึ้นไปบนดอยนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเชิญ
ไม่ยอมรู้หน้าที่ว่าถึงเวลากินข้าวต้องกินข้าว ถ้าอดข้าวแบบไม่ต้องกินข้าวเนี่ย2 วันดูซิว่า จะเป็นยังไง
เราล่ะมีเด็กเคกับแตงกวากินนะไม่กินจะไม่ได้อะไรกินเลยนะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรทุกอย่างเลยไม่มีอะไรไข่อะไรสักอย่างไม่มีหมด ซุปไม่มีเกลือเลยนะ อีไปขอเกลือเขาดิไม่มีเกลือซื้อซุปยังไงซุปแตงกวา เนี่ยอาหารเย็นของเราเนี่ย เห็นไหม
Water.
<laughs>
Daddy ชิลินหิว Daddy เอาของกินมาให้หน่อย เอาแตงกวามาให้ลูกหน่อย
แตงกวาไหม
เอาแตงกวามา
ไม่เอากินไม่มีแล้วมีแต่แตงกวากับแครอทเมื่อวานก็ไม่กินให้กินไม่กิน
อุ้ย ทำไมอ่ะ เอ้า ต้าไม่ยอมกินอะไรไงใช่ไหม แล้วต้าก็กินผักไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ทีโน่ทิชชู่
น้องบอกว่าน้องเจ็บท้องหิวแล้วเนี่ย ป่ะ
นี่ฮะคือวิธีการเลี้ยงลูกของคนที่มีสตังค์แต่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงินนะฮะ
อืม
เลี้ยงลูกด้วยวิธีการที่จะสอนให้เขารู้จักคิดให้รู้จักใช้ชีวิตในสิ่งที่ถูกที่ควรเห็นบอกสอนวิธีการ
อืม
หาเงินเก็บเงินใช้เงินด้วย
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะตอนเนี้ยที่บ้านก็กำลังแบบว่านั่นกันเพราะเรารู้สึกว่าลูกอย่างทุกวันนี้เรามีแบบมีถ่ายงานบ้างอย่างเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะตอนเนี้ยก็กำลังมาเล่น
ทำยังไงฮะ อืม
TikTok ใช่ไหม TikTok เนี่ยก็จะมีคลิปของเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าให้เด็กๆถ่ายของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าคือถ่ายคลิปอยู่แล้วก็เหมือนให้เขารู้ว่าเขาถ่ายงานเขาก็ได้ค่าตอบแทนนะอะไรเงี้ยก็เอาคลิปละ200อย่างเงี้ยถ้าถ่ายก็คือได้คลิปละ200แต่เราอ่ะไม่ให้เงินไปโรงเรียนแล้วนะ
อ่า
อืม
คือสมมติอาทิตย์หนึ่งมีวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาถ่ายงานใช่ไหมเขาก็อาจจะถ่ายได้4คลิปอะไรเงี้ยเขาได้800
800
อ๋อ
800แต่ว่าเขาอ่ะต้องบริหารเงินของเขาเองนะอาทิตย์นั้นคือปกติไปโรงเรียนเราให้วันละ100
อ่า
ก็กลายเป็นว่าเงินไปโรงเรียนอ่ะก็คือพ่อแม่ไม่ให้ละเขาก็ต้องเอาเงินที่เขาหามาเนี่ยไปใช้เองตรงเนี้ยที่เขาได้เหมือนเขาหาเองเขาก็จะรู้ว่ากว่าจะได้มากว่าจะได้เงินมามันยากลำบากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอเขาจะใช้อ่ะเขาก็คิดมากขึ้นคือมันได้ผลเลยเพราะว่าพอวันแรกปุ๊บที่ไปโรงเรียนเสร็จกลับมาชิลลี่มาบอกว่ามามีแบบขอห่อข้าวไปโรงเรียนได้ไหม
อืม
<laughs>
วันรุ่งขึ้นบอกว่าขอแบบห่อข้าวจากที่บ้านไปโรงเรียนได้ไหม
เพราะ
ไม่อยากใช้เงิน
เพราะเป็นเงินของเขา
นี่
ใช่ตอนนี้คือบางอาทิตย์เราก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยพอไม่ได้ถ่ายเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มีเงินแล้วนะเราก็บอกเดี๋ยวให้ยืม
อ่า นี่ไง
แล้วถ้าเกิดว่าถ่ายเมื่อไหร่ก็เอามาคืน
เออ
อ่
อย่างเงี้ย
แต่ทำให้เขารู้จักแบ่งปันเยอะขึ้นไหมคะ
อืม
เด็กๆใช่ไหมคะจริงๆเราก็สอนเขาอยู่แล้วเรื่องการแบ่งปันอะไรเงี้ยอย่างในครอบครัวเองก็จะมีบางอารมณ์ที่แบบเลี้ยงข้าวทางบ้านอะไรเงี้ย
นะ
หรือว่าทริปนี้ให้เขาแบบ ให้เขาออกให้นะแบบใช้เงินที่เขาได้อะไรเงี้ยเขาก็รู้จัก
อืม ทำงานมาได้
แบ่งปันให้ที่บ้านหรือแบบ
โอ้ยลูก
อะไรเงี้ย
10 ขวบ8 ขวบเองเนี่ยนะแต่เป็นเพ่ราะว่าไปหาเงินมาได้
ใช อะไรอย่างนั้นก็ให้แบบรู้จักแบ่งปันด้วยไม่ใช่ว่าแบบเก็บเพราะบางครั้งพอเขารู้คุณค่ามากๆเขาก็ไม่อยากใช้ไม่อยากแบ่งอะไรเงี้ยก็ต้องมีอีกมุมที่สอนให้เขาแบ่งปันด้วยหรือว่าไปแบบไปบริจาคหรือไปช่วยเหลือคนอื่นเงี้ยเราจะไปที่
โอ้ แล้ว รู้จักแบ่งปัน
อืม
บ้านเราจะไปด้วยกันอยู่แล้วปีละครั้งปีละครั้งที่จะไปพาลูกๆไปเห็นคนอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่ด้อยโอกาสกว่าเรา
ใช่แล้วก็แบบแบ่งปันให้เขาบางทีเขาก็มีที่เคยทำก็คือเอาของเล่นให้เขาแบบก็ให้เลือกของเล่นของตัวเองนั่นแหละแล้วเอาไปขาย
อืม
แล้วก็ได้เงินมาก็เอาไป บริจาคเอาไปทำบุญเอาไปแบ่งน้องๆด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็มีให้ลูกๆทำ
สุดยอดนี่คือครบสมบูรณ์แบบมากนะฮะสอนวิธีการหาเงินสอนวิธีการบริหารเงินสอนวิธีการเก็บเงินและสอนวิธีการมอบไปขายของเอาเงินไปบริจาคไปดูVTR นี้ครับ
พี่คอนพี่คอน นี่200 บาท เอา 200 บาท
200 บาท
อันนี้พี่ช่วยอีก50 บาทนะครับ
ทำมาให้
โอเค
ได้ปะ
ฮะ ได้
ได้เหรอ
แล้ววันนี้ขายได้เยอะไหมครับ
ก็ได้1,800
เราจะได้เอาเงินไปทำบุญกันเนาะ ได้ทำความดีได้ขายของเอาเงินไปทำบุญเนาะลูกเนาะ
ครับ
7 8 8,100นะคะแม่เอาข้าวมาให้เด็กๆ9กระสอบ
นี่แหละฮะ
ค่ะ
การรู้จักแบ่งปันนะฮะสอนตั้งแต่ เด็กๆเลยก็เป็นวิธีการเลี้ยงลูกของคุณพลอย ชิดจันทร์เห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการตกลงมาจากฟ้าแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ก็สร้างขึ้นมาด้วยสร้างอนาคตให้กับลูกด้วยนะฮะ
อืม อืม
16 ปี
ค่อยๆสอนกันไปเนาะพี่แมทค่อยๆ
อืม
ค่อยๆเด็กๆอะต้องค่อยๆ
ไปแล้วค่ะ ค่อยๆไปแต่ก็ยัง
แต่คุณพ่อโหด
เยอะยัง
คุณพ่อระเบียบ
อืม
อืม
อยู่กันมา16ปีละ
ค่ะ16ปีกับพี่เคนเข้าสู่ปีที่ 16เหมือนเดิมไหมก็
เหมือนเดิมไหมกับพี่เคน
มันก็มีอะไรหลายอย่างเนาะเหมือนเราก็ผ่านอะไรมาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจากตอนเป็นแฟนกันก็อย่างนึงอะไรเงี้ยพอมาแบบเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเรา ก็ต้องหลายอย่างต้องสู้ไปด้วยกันในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเพราะเราก็ทำงานด้วยกันด้วยมันก็จะเหมือนเป็นทุกอย่างก็ทั้งคิดด้วยกันอะไรด้วยกันต้องแบบ
อืม
ทุกอย่างอะค่ะเหมือนเราต้องเข้าใจกันมากๆในวันที่ เราไม่น่ารักหรือเขาไม่น่ารักอะเราแบบเราอภัยให้กันได้ไหมเราแบบเรารับกันได้ไหมเราเข้าใจกันไหมอะไรเงี้ยด้วย
ทะเลาะกันแบบ เราไม่ค่อยเห็นภาพทะเลาะกันส่วนใหญ่คุณพ่อจะทะเลาะกับลูกอย่างเดียว เราเคยทะเลาะกันไหมแล้วหนักสุดๆเป็นยังไงอะ
ทะเลาะก็มีทะเลาะก็มีค่ะมีอยู่แล้วแหละคือ
เนี่ยมันเป็นปกติสามีภรรยา
มันมีอยู่แล้วล่ะเมื่อก่อนจะทะเลาะกันเยอะเรื่องลูกอาจจะแบบว่าแนวความคิดในการจะอย่างเงี้ยไม่ตรงกันอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเรื่องของเราเราก็รู้สึกว่าคืออยู่ด้วยกันไปนานๆมันก็ต้องเติมความหวานเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเราต้องทำให้ในมุม part ที่แบบอยู่ด้วยกันก็ต้องแบ่งเวลาให้กันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาเป็นบุคคลที่น่าหลงใหลอยู่แล้วไหม พลอย ชิดจันทร์น่ะเป็นนางเอกน่าสวยใส
อืม
หุ่นดีแบบนี้เนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณอา
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้เขาด้วยไหมที่เราดูแลตัวเองเยอะขึ้น
ก็เราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบพอเป็นแม่เราจะต้องไม่พังอย่างเงี้ยหุ่นอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มันเหมือนเดิม
อืม
ให้มากที่สุดคือแบบไม่ให้กระทบกระเทือนเลยวันนั้นนะอยากจะสวยให้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะยิ่งทุกวันนี้ก็ยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายเลือกอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า สำคัญที่สุดคือสุขภาพตัวเองด้วยแหละคือเราทำงานตั้งเยอะเราแบบใช้ชีวิตมาเยอะขนาดนี้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีมันก็ไม่ได้ยิ่งแบบ
อืม
เราหน้าตาอะไรเงี้ยผิวพรรณหรือทุกอย่างหัวจรดเท้าคือหนูดูแลเต็มที่ตอนนี้ไม่ได้อยากเป็นแค่เหมือนเดิมแล้วนะอยากเป็นแบบ พี่สาวของลูก beyond ไปอีกตอนนี้เริ่มอยากเป็นน้องสาวละ
อืม
นี่
เริ่มไม่อยากให้เรียกพี่ละ <laughs> อยากให้เรียกน้องอะไรก็รู้สึกว่าพอดูแลตัวเองแล้วเรารักตัวเองอ่ะเรา
เออ เออ
enjoy ที่เราได้รักตัวเองได้ดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เราดูแลตัวเองได้ดีดูแลด้วยอะไรมีตัวช่วยอะไรหรือเปล่า
ก็ มีค่ะอย่างตอนนี้คือ love ผิวตัวเองมากคือพอมีช่วงหนึ่งที่เรามีลูกเยอะๆเนาะนอนก็น้อยอะไรเงี้ยมีช่วงที่ทำงานหนักมากแล้วไม่ได้
ลูกสี่คนน่ะ
ดูแลตัวเองแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังกู้ไม่ค่อยได้ดีขนาด
อืม
อืม
เนี้ยแต่ช่วงเนี้ยคือรู้สึกว่าผิวดีขึ้นผิว glow ขึ้นไปไหนอย่างเมาเนี้ยพี่ๆก็ทักว่าเอ้ยผิวพลอยดีขึ้นอย่างคนที่เคยเจอพลอยก่อนหน้านี้จะรู้สึกว่าผิวแห้งผิวแบบ
ดีมาก
อืม
ไม่ได้ออร่าขนาดนี้แต่ตอนเนี้ยได้เซวาของพี่วุ้นเส้นนะคะ
เซวาอีกแล
ใช่ love เซวา
้ ว
ตัวไหนอ่ะอ๋อตัวขาว
Age White Serum มากตัวใหม่เป็นเซรั่มตัวใหม่ล่าสุดเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมคะเอามาให้
ตัวใหม่อ่ะขอดูซิอันนี้นี่นี่นี่
โชว์ให้ดูนี่ค่ะเป็นเซวาตัวนี้เลย Age White Serum
อืม
เป็นโสมขาวค่ะอา
โสมขาวอืม
ตัวนี้คือดีมากๆคืออย่างพูดถึงโสมเนี่ยคือก็จะรู้กันอยู่แล้วเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะเลยของเกาหลีเป็นสิ่งที่แบบมันชะลอวัยคือที่สุดแล้วของโสมนะคะแล้วก็ตัวเนี้ย
อืม
คือที่ชอบคือเนื้อเซรั่มเขาเป็นเนื้อแบบมันจะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เปปไทด์ป้า
เปปไทด์5ชนิดแล้วก็เป็นเซรั่ม
นี่
in cream คือมีความเข้มข้นแบบบำรุงได้ล้ำลึกยิ่งกว่าแบบเซรั่มทั่วไปเนี่ยชอบเนื้อความเป็นเปปไทด์อันนี้มากก็คือใช้เช้าเย็นไปเลยง่ายๆเหมาะกับแม่อย่างพลอยบางครั้งคือเราบางเวลาคือมันไม่สามารถหลายตัวได้อย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้พลอยก็จบเลยสามารถแค่เซรั่มแล้วมีเป็นเซรั่ม
อืม
in cream คือล้ำลึกอยู่แล้วเข้มข้น จะช่วยพวกคอลลาเจนใต้ชั้นผิวอะไรเงี้ยพอใช้ไปแล้วคือรู้สึกว่ามันรู้สึกเลยค่ะว่าผิวแบบแลดูดีขึ้นอะไรเงี้ยรูขุมขนก็คือแลดูกระชับขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ happy กับผิวตัวเองมากตอนนี้
จริงพลอยคือตอนนี้ผิวพลอยดีจริงๆเนี่ยไม่ได้
เนาะพี่แพทคือ
เออ
อวยนะแ
เจอ
ใช่
พทเพิ่งเจอน้องพลอยไปแล้วก็เราใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันพลอยอาจจะไม่รู้
ช่วง เออ
ซึ่งอันนี้ก็มีการแอบถามช่างแต่งหน้า
อืม
ว่าผิวน้องพลอยอ่ะ ทำไมดูดีขึ้นเพราะเหมือนพี่เขาเวลาเขาแต่งเขาจะมีการถ่ายรูปลงโปรไฟล์เขาแล้วเราเห็นแล้วแบบ เฮ้ยทำไมผิวน้องพลอยเป็นอย่างนี้จริง ๆ หรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้จริง
คือดีขึ้นจริงๆเพราะเซวาตัวนี้เลย อันนี้คือพี่วุ้นเขาทำแบบตั้งใจเนาะ3 ปีแล้ว แล้วเรารู้เลยว่าแบบของมันดีจริงๆ เพราะโรงงานที่ใช้ก็คือเป็นโรงงานดีที่สุดที่เกาหลีเลยอะไรเงี้ยพี่วุ้นก็คือมีความตั้งใจมาก
ๆ บินไปดูเองนะ
ใช่คือพลอยใช้มาตั้งแต่ตัวที่เป็นสีแดงเนาะโสมแดง
สมแดง
แล้วพอมาเจอโสมขาวตัวเนี้ยก็คือดีมาก มันกระจ่างใสขึ้นแต่ดูกระชับขึ้นแล้วก็แบบ happy กับผิวตัวเองตอนนี้มาก
ปกติเนี่ย คือสาวๆเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะใช้โอ้ต้องเซรั่มต้อง night cream day cream อะไรต่ออะไร หลายอย่างหลายตัวด้วยกัน นี่คือตัวเดียวอยู่เลยเหรอ
ตัวเดียวอยู่ค่ะ คือถ้าเมื่อก่อนที่เราไม่ทาแบบผิวเรามันจะคือพวกริ้วรอยต่างๆ มันก็เริ่มมา แต่พอใช้ตัวนี้รู้สึกว่าริ้วรอยอะไรเงี้ยมันก็ตื้นขึ้น รู้สึกแบบผิวมันดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยเอามาให้อาได้ลองพี่แพทได้ลองด้วยวันนี้
มาสิ
มีมาฝากด้วยค่ะ
นี่
มีของฝากมาให้ด้วย นี่เลยค่ะ มีมาฝากให้คุณอากับพี่แพทด้วย
ขอบคุณมาก
เอาไปใช้จะได้ผิวดีเหมือนกันกระจ่างใสแน่นอนค่ะ
และสำหรับคนดูของรายการ
รายการตีสิบแน่นอนค่ะ วันนี้พี่วุ้นจัดเซตแบบว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้เลย เดี๋ยวขอเซตโปรโมชั่นหน่อยนะคะที่จะได้ก็คือจะเป็นตัว Age White Serum ขวดนี้ พร้อมกับนี่เลยของแถมคือตัวนี้เป็นเซต Perfect Skin อันนี้จะแบบ boost ผิว จะ boost ให้แบบปึ๊บใช้อันนี้แล้วแบบยิ่งเห็นผล
เป็นเซต
ไวเลย
boost ผิว
ใช่ค่ะ เป็น boost ผิว แล้วก็ตัวนี้เป็น Overnight Mask อีก 3 ซอง ทั้งเซตทั้งหมดนี้นะคะ จากราคาปกติ 2,759 บาท วันนี้ให้ราคาพิเศษเลย 1,990 บาทค่ะ
ก็คือที่คุณผู้ชมจะได้เนี่ยก็คือได้เซวาเอชไวเนี่ยหนึ่งขวดนะคะ1ขวด
Age White หนึ่งขวด
แล้วก็จะได้เซตที่เป็นเซตกู้ผิวเนี่ยแบบของน้องพลอยแบบเนี้ยทั้งเซตแบบนี้เลย 1 เซต
หนึ่งเซต
และได้ overnight mask อีก
นะฮะ
3 ซอง
ใช่ คือคุ้มสุด ๆ แล้ว แล้วก็ใช้ดีทุกตัวเลยค่ะคุณอาเนี่ยคือดีมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้สั่งซื้อได้เลยที่ Line แอดนะคะ Line แอดมี at sign ข้างหน้า @เซวาไทยแลนด์ ค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างมาก
มากอยากให้ผิวสวยสวย ๆ ด้วยกันทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ต้องดูแลตัวเอง
อยากสวยและรวยมากเหมือนน้องพลอยอะ
ใช่ครับ อยากมีอาชีพอย่างพลอย ชิดจันทร์ครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ